เปิดภาพความสวยน่ารัก เซนเมจกา ผู้ประกาศข่าวสาว รู้เลยทำไมต้นอาชว์หลงมาก เป็นอีกหนึ่งคู่รักในวงการที่แฟนคลับต่างพากันลุ้นให้ทั้งสองคนนั้นมีข่าวดีกันสักที ต้นอาชว์กับผู้ประกาศข่าวสาวสวยเซนเมจกา ที่หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกันก็มีแต่โมเมนต์น่ารักๆให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มต้นได้เลิกรากับอดีตนางเอกสาวอย่างแต้วณฐพรและครองตัวเป็นโสดมานานกว่าสองปีแล้ว จนมาเจอเข้ากับรักครั้งใหม่อย่างสาวเซนเมจกา ที่มาช่วยให้ชีวิตของหนุ่มต้นนั้นไม่ต้องว้าเหวอีกต่อไป โดยเซนเมจกานั้นเป็นผู้ประกาศข่าวมาตั้งแต่ปี พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของทางช่องสาม ไม่ว่าจะเป็นรายการเรื่องเล่าหน้าหนึ่งและเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์ นอกจากนี้ก็ยังมีงานพิธีกรตามอีเวนต์ต่างๆ แถมยังมีดีกรีได้รับรางวัลพิธีกรดาวรุ่งหญิง Fever สองพันยี่สิบเอ็ด จากงาน Fever Award สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วย ด้วยความสวยน่ารักและเก่งขนาดนี้ ทำให้หนุ่มต้นของเรานั้นถึงกับหลงไหลในตัวของสาวเซนเป็นอย่างมาก จนในที่สุดทั้งคู่ก็ตกลงปรงใจคบหากัน และก็มีภาพของความสวีทหวานออกมาโพสต์ให้เราได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ก็ได้พากันไปเที่ยวทะเลพร้อมกับครอบครัว ที่ทำเอาชาวโซเชียลถึงกับเชียร์ให้ทั้งสองคนนั้นประกาศข่าวดีกันได้แล้ว เพราะไม่ว่าจะมองยังไง ทั้งสองคนก็ถือได้ว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันสุดๆไปเลย